เพื่อนเล่นแต่เล่นเพื่อนโอ้ my god อุ้ย
ชิบหายแล้วกู
โอ้
ทำไมไม่ได้พูดแต่มันอยู่
มาทางไหนกลับไปรูนั้นเลยนะไอเด็กเหี้ย
มึงอะสิเหี้ยขอโทษได้ไหมล่ะ
ว่าไง
พี่จุบบ้าบ้าจังเลย
ขอโทษได้ไหมล่ะ
อย่ามาดูถูกลิงนะ
ชัดเลย
แสนสวย Channel สวัสดีนะพี่
มีเด็กอันนี้คนเข้าใหม่
พี่เมิร์ฟเหรอ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนั้นหรือเปล่า
ใช่เขาอยู่เดียวเซนเขาเพิ่งเข้ามาใหม่
สวัสดีนะที่รัก
สวัสดีครับ
แล้วตกลงพี่มีแฟนยังอ่ะ
มีแล้วครับ
อ้าวไม่เจอสองวันมีแฟนซะนะ
นี่ไงเสื้อดำยืนอยู่เนี่ย
เพื่อนเล่นแต่เล่นเพื่อนโอ้ my god ไหนบอกเป็นแค่เพื่อนกันน่ะ เนี่ยเนาะตอนแรกยังให้หนูจีบอยู่เลยอ่ะ
เอา
มันจะเองเอาไปกินเองนะดูดิ
ก็ไม่เห็นจะจีบ
เดี๋ยวพี่จะเสียดายทีหลังนะแล้วก็
เกลเองรักพี่ปะขึ้นไม้กำให้หน่อย มีสองร้อยชุดแล้วขาดแค่ใบเบ เร็ว ขาดแค่ใบเบ <laughs> เร็วขอขอใบเบสี่เม็ดเร็ว รักพี่ก็ต้องให้พี่เว้ยพี่ขาดใบเบ เร็วพี่รับไป <laughs> เร็ว
หนูนอนอยู่
นะน้องมิเกลคือถ้าเกลช่วยไม้กำพี่เนี่ยคือสองร้อยชุดพี่หามาได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะทั้งหายุงก่อนใช่ใช่ให้ลุงช่วยขึ้นเดี๋ยวหนูช่วยไปคุยกับลุง อุ้ย
พายแล้วกู
โอ้พี่
ฮัลโหลครับหนูขอโทษครับหนูขอโทษครับ
ขอโทษนะ
หนูขอโทษครับไอเกลมันขับรถไม่ดี
ว่าแล้วครับคนขับมันมักจะเป็นแบบนี้แหละมันผิดที่คนขับ
สามพันบางไหมนะ
โอ้ยโอ้ย
อันนี้ตรงใจอันเนี่ย
ได้ได้นะมันผิดที่คนขับนะครับจริงๆไม่ไม่เป็นไรครับ
เอาค่ารักษาพัน
ลงเลยลงเลยลงเลยมีเรื่องแล้วลงเลยลงเลย
พี่เคยดีนะ
หา
พี่มากับสาวใหม่เหรอหัวหมีด้วย
สาวใหม่เอ้ย
วันดี
น้องน้องทักทายเขาหน่อยน้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โห ชื่ออะไรอ่ะ
หู หูอะไรหูอะไรหูอะไร
ชื่อยูชินครับชื่อยูชินครับ
หูอะไร
เขียวหล่อมากมีแฟนยังอ่ะนะ
แล้วครับอยู่กากีนังก็พูดมาสิมีแล้วครับ
ไม่แฟนแล้วเสียดาย
พี่มีอีกชื่อหนึ่งชื่อว่าอะไรรู้ป่ะ
ชื่อว่า
มีนะทำไมในน้ำหนูจะไม่น้าน้ำจะแบบว่าจะเป็นไม่อยากเรียนได้ไม่น้
โอ้ ผมไม่เคยมีพี่นะผมไม่เคยมีพี่ก็มีน้านะ
ำจะมีน้าน้ำ
มันมาจากไหนเนี่ย
มันมันนุ่นหลับบ้านนี่เนี่ยนะ
ไม่จริงนะบ้านหนูมีลูกตรงเดียวนะ
หนูหนูมันนุ่นหลับบ้านเนี่ยนะทำไมไม่ได้พูดแต่มันอยู่
มาทางไหนกลับไปรูนั้นเลยนะไอเด็กเหี้ย
มึงอะสิเฮีย
หนูเขาไม่จีบพี่หรือพี่ไปจีบเขา
คนแบบพี่เหรอ
ใช่คนแบบเหมือนน่ะมาลงลงไม่ได้ จุนยู
คุณลุงครับ
ว่าอย่างไร
คิดถึงลุงสู่หัวใจรู้ไหมหายใจเข้าก็คิดถึงหายใจออก
ลุงมานี่เลย
คิดถึงคิดถึงแต่ลุงลุงเป็นยังไงบ้างนะลุงสบายดีไหมลุงกินข้าวหรือยังวันนี้ไปไหนมามั่งอยู่กับใครน้ำลุงเหงาไหมมีคนกอกหรือเปล่ามีคนให้ข้าวลุงกินไหมลุงกินน้ำหรือยังพักผ่อนเยอะหรือเปล่าดู
ตั้งแต่โดนถีบตกน้ำนี่ก็คือเป็นบ้าไปแล้วนะมึงนะ
อ่ะเกลเดี๋ยวถามแทนเดี๋ยวถามแทนนะเลยอ่ะจะเอาอะไร
รู้ได้ไงอะว่าจะเดาอ่ะ
รู้อยู่แล้วกูถึงพิมพ์ถามไงว่าจะเอาเลยไหมอ่ะ
มากจนนคือหนูอะมิน่าจะพูดคือหนูอะใช่ป้าหนูอะมีสองร้อยชุดแล้วใช่ไหม แล้วคือจะขึ้นไม้กล่ำแล้ว คืออีกนิดนึงจะได้ไม้กล่ำแล้ว คืออีกนิดเดียวเอง แต่มันขาดอย่างเดียวคือหนูไม่มีไวเบ
โอ้โห
มันขาดไวเบแค่สิบอันเอง
เหมือนเหมือนเหมือนเราจะขี่รถแล้วเราไม่มีน้ำมันอ่ะตอนเนี้ย
ไอ้สายฟ้าอยู่ไหนเนี่ย
ทำไมอ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนนะแปะตรงไม้แดงชื่อดูด้วย
มันเท่าไหร่วะ
มันประมาณล้านสี่เองนะนะ
ล้านสอง
นั่นแหละประมาณนั้นนะ
เว้ยล้านสี่ลุง
ล้านสี่ล้านสองนะ
ล้านสองไอ้เกลยังมาโกหก
แสนสี่ไม่ใช่หรอแท่งหนึ่งอ่ะแสนสี่สิบแท่งก็ก็ก็ล้าน
ล้านสี่
โอ้โห
ถูกไหมหนูไม่โดน
ถูนะถูกนะ
นอกจากจะเหนื่อยแล้วยังต้องมาปวดหัวกับหลานอีก
นะนะลุงนะคือหนูจะแปะชื่อคุณลุงไว้ที่บ้านหนูเลยนะนะหนูจะได้ไม้เล่นเฟสแล้วนะนะคุณลุงนะ
โอ้โหเดี๋ยวขอดูในตู้ก่อนว่ามีเงินเดือนออกหรือเปล่า
จะมา
ปล่อยสิ
ส่งข้าวให้ลุงทุกวันเลย
ปล่อยสิโอ้
ว่ามันไม่มีคนตัดสิน
เออ
ตรงนี้จะได้จุ๊บ
โอเค
ลุงน่ารัก
โอ้ยลุงน่ารักจังเลย
ไปเถอะไปเถอะ
นะลุง
โอเค
มามา
โชคดี
ข้าวหรือยังลุง
แดกแล้ว
จริงลุงกินข้าวไหมหนูมีข้าวให้ดูด้วยนะ
ไม่แดกกูแดกแล้ว
อะไร
กูแดกมาแล้วไม่แดก
โอ้หนูจะให้ลุงอ่ะ
เก้าหนึ่งศูนย์อ่ะ
นะคุณลุงนี่หนูให้ข้าวของหนูก็ได้นะนะ
แล้วหนูส่งให้หัวใจลุงด้วย
นี่หนูให้ข้าวหนึ่งหนึ่งจานเลยนะแลกกับเงินล้านสี่นะนะขอบคุณมากนะนะลุง
ไปไปเถอะไปไปเถอะ
นี่มีหัวใจให้ลุงด้วย
ขอบคุณนะนะ
นะลุงมา
โอเค
เลยนะลุงรู้หรือเปล่า
โอเค
ถ้าลุงเจอปัญหาหรือว่ามีเรื่องอะไรไม่สบายใจขอให้ลุงผ่านพ้นมาได้ทุกเรื่องเลยนะ
อ๋อได้งั้นถ้าเกิดว่ากูถ้าเกิดว่ากูเครียดปุ๊บกูโทรหาไอ้มึงเลยนะ
ได้
ไอ้สิริการเลยเนี่ย
ลุงหนูจะคอยดูข้างๆลุง
หนูจะตอบแทนคุณยุงโดยการทำเสื้อสีลาปลาเผา
ไปไปได้ละพวกมึงอ่ะ
หนูจะทำเสื้อสีลาปลาเผาให้คุณยุงนะ
เรื่องของพวกมึงกูจะไปดูไฟแล้วเฮ้ย
ลุงไม่เอาหนูไปด้วยเหรอลุง
มึงไปด้วยได้แต่มึงต้องเป็นศพ
ไม่ลุงไป
แต่มึงต้องเป็นศพนะ
ลุงเป็นศพไม่ได้เหรอ
มึงสิเป็นศพแล้วไม่ไปกับพี่ฮานะไปช่วยพี่เขาตีเหรอ
ไม่เอาลุงจะไปกับลุงเออ
มึงพูดเองนะ มันมีอีกวิธีหนึ่งเว้ย
วิธีอะไรอ่ะ
คือลุงใส่ยศเป็นตำรวจลุงจะได้ขี่แบกมึงขึ้นหลังได้เฮ้ยไอไอจิยศตำรวจนี่คือแบกขึ้นหลังได้ปะวะ
หนูถูตายเองก็ขอโทษ
ได้ครับได้ได้ครับนะ
เออโอเค ไม่มีก็พอไม่พอแต่ไม่พอพอ
งั้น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  ฟ้าอีก
เสี่ยงตายหน่อยเว้ยเสี่ยงตายหน่อยเว้ย
โอ้
โอ้ เหนื่อยวะทำแก๊งมึงเหนื่อยไหมล่ะอยู่ในแก๊งเหนื่อยไหม
ว่าเหนื่อยบ้างบางวันเนาะ
กูเหนื่อยทุกวันและเหนื่อยกับทุกแก๊ง
สงสารลุงจังแล้วทำยังไงลุงถึงไม่เหนื่อยอ่ะ
เลิกทำ
แล้วลุงเลิกได้ไหมไม่ได้งั้นลุงก็ทำไป
เอาเพื่อเฮียอะไรเนี่ย
ทำแล้วใครจะทำถูกไหม
โอ้โหคำนี้อีกแล้ว
ลุงก็ต้องทำไม่มีใครทำได้เท่าลุงแปลว่าลุงเก่งมาก
เดี๋ยวเขามีงานประมูลเหล็กพวกเองเข้าไหมเข้างานไหม
ๆประมูลเหล็กไหน
ประมูลเหล็กที่วอตโซนของช่างหลายล้านแท่งเลยนะ
ช่างเอามาจากไหนอ่ะ
ก็ช่างเขาก็ไปจีมาประมูลไงเอ้าไม่รู้อีกมึงติดต่อแก๊งเลยด่วนๆเลย
บอกแก๊งก่อน
ไปเดี๋ยวลุงพาไป ถ้าประมูลน้อยก็ได้นี่
หลอกพัง
รถรถพัง
รถพัง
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 หลักห้ามึงอะไรของมึงเนี่ย
รถพัง
ขอโทษได้ไหมล่ะ
ว่าไง
พี่จุบบ้าบ้าจังเลย
ขอโทษได้ไหมล่ะที่ไม่ได้อยู่เวฟข้าวส่งข้าวลงไปเอาข้าวให้อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้ว่าอะไรพูดเล่นพูดเล่นเถอะแต่มึงก็เดี๋ยวมา
โดนน้ำให้มือหนึ่ง
จริงเหรอ
ไม่ไม่ไม่
มีน้ำไหมตรงเนี้ยหนูโดดแป๊บ
ไม่เอาไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาไม่ได้ละมันมาพอดี
น้าสวัสดีครับ
ดีครับ
คุณทำอะไรอ่ะ
ยืนรอประมูลเลยไงน้อง
คุณทำอะไรพี่ผมเนี่ยผมผู้หญิง
อีกแป๊บหนึ่งก็โดนแทงม้ามแตกแล้ว
เออ
จับ
เอาเลยพี่
ป๊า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 ไม่พาหมามีมาด้วยเหรอ
ไม่อยู่โทนี่ไม่มาเลย
โอ้ วิแต่สวยจังอ่ะใครเป็นบัวหน้าแดงอ่ะ ไปจีบดีกว่า
ต้องเดียวแน่
พี่เลียวไม่รู้พี่เลียวไม่ว่าหรอกหวัดดีนะพี่พี่
สวัสดีครับ
นะ
สวัสดี
พี่ไม่แก๊งแก๊งอะไรนะ
ครับ ลิเบอร์ตี้ครับผม
สวัสดีค่ะ สนใจมาประมูลใช่ไหมคะ
ไม่เพิ่งมาดูเหรอหนูไม่ค่อยเห็น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้สนใจมาประมูลกันใช่ไหมคะ
พี่พี่ฮัลโหล
ครับผมครับ
ชื่ออะไรนะ
อะไรนะครับผม
พี่พี่ชื่ออะไรเลย
ผมเชื่อมากครับ คนนี้ชื่อบุ๊กลินครับผม
บูดิงอาม่าแต่บูดิง พี่ดูแรงไหนอ่ะ
ไม่มีที่อยู่เลยครับตอนเนี้ย
แล้วมันไม่หาที่อยู่ดูแรงสักแรงนึงอ่ะ
คันข้างหลังขึ้นได้ไหมครับ
ก็ไม่ได้ มันรถ
อ๋อโอเค อะไรนะ
มันรถนะ
น็อตพังเหรอ
มันไม่ได้พังแต่มันรถอยู่ พี่ชื่ออะไรอ่ะพี่
อ่าผมชื่อบุ๊กลินครับ
ตุกดิ๊ก
บุ๊กดิกบุ๊กลินครับบุ๊กลิน
บุดดิน
ใช่
โหชื่อชื่อแต่ละทงยากยาก
เออเรียกผมสั้นๆว่าลินก็ได้ครับ
พี่ดิน
ใช่บุ๊กหาย
บูไหน นามสกุลอะไรอ่ะ
หลังวังครับหลังวัง
หลังวัง
ใช่
อยู่หลังวังเหรอ
เปล่าอยู่หลังวัดแต่อยากรู้ไหม
แต่อยากรู้ก็เลยต้องว่าหลังวัง
ใช่เอ้ยเสียเป็นไรเนี่ย
ยิ่งใหญ่เลยเขาชื่ออะไรนะเสียเหรอ
ใช่ครับ
เอา
เจี๊ยบเจี๊ยบ
ไปว่าเป็นอะไรกันไม่รู้ว่าไปดูดี
น่าจะหาช้างครับทางขวาส่วนทางซ้ายน่าจะหากล้วย
อันนึงเป็นช้างอันนึงเป็นลิงเหรอ
ใช่พี่คนนี้สิบขวบ
สิบขวบจริงเหรอ
จริงเขาเป็นลิง
เป็นลิง
ใช่
มันหนูเลย
จริงเหรอเองก็เป็นลิงเหรอ
หนูเป็นลูกลิงนะพ่อหนูแบบลิงเป็นลิงหน้าก็เป็นลิงนะ
แล้วพ่อเองชื่ออะไรเนี่ย
พ่อหมูดูดู
ขออนุญาตซูมหน่อยนะ
ดูอ่ะคงที่หน้าเหมือนลิงที่อยู่ข้างๆลุงศิลาพ่อหนูแดง
พ่อเองเหรอเอาพี่ให้เองคุยกับคนนี้เลยเดี๋ยวพี่มาแล้วกันขับรถเล่นก่อน
ทำไมนะว่า พี่
ให้หนูดูลองพูดคำนี้ให้ฟังหน่อยได้ปะ
คำไหนนะ
พูดตามทีละวรรคนะรถยนต์ล้อยาง
ตกดงล้อดัง
รถรางล้อเหล็ก
ตกดังล้อเด็ก
อ่าไหนเรา ผสมกันดิ รถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก
ตกดงล้อดัง
ป่ะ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 
ล้อเด็ก
โอเคครับ
ไปไหนอ่ะตกดงล้อดังรถดังล้อเด็กพี่คนเมื่อกี้บอกให้หนูพูดรถดงล้อดานรถดานล้อเด็ก
เด็กๆอะไรวะ
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ใครใครหิววะนี่
คู่ไหนคู่ไหน
อาทิตย์หน้ากับเอ็กซ์บีปั๊บเดือดไหม
กำลังสนุกกำลังสนุกกำลังสนุก
ที่มันเป็นนั่งก็นั่งไปเถอะ
ลิง
หนูหนูไม่มีแก๊งออกไปลูกเป็นลิงอ่ะไป
เอ่อใครเอาลิงมารบกวนเก็บด้วยนะคะ
ลิงเขาก็มีเงินหรือเปล่า
ถูกอย่ามาดูถูกลิงนะ
ชัดเลย
หลานช่างไม่ใช่ครับ
คุณหลาน
นี่หลานช่างไม่ใช่เหรอครับไล่ไล่ไปเลยครับ
เก่งมากซีซ่า
ช่างไปเก็บเลยครับหลานช่างนี่
ไม่ครับไล่ไล่ไล่ไม่ได้ครับไล่ไม่ได้หลานนะครับ
ซีซ่าเก่งมาก
บางทีลิงอาจจะรวยกว่าคนบางคนก็ได้
อันนี้หลอกด่าปะ หรือไงอ่ะ
มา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  หุยไป
อ๋อมามาดูมาดูรบกวนยืนด้านข้างตรงนู้นเลยนะคะ
สวัสดีนะเชิญเลยนะเชิญเข้าข้างในเลยนะพี่เอาพี่มาครับเหรอ
ใช่ครับ
ให้หนูขออาหารหน่อยได้ไหมอ่ะสักจานหนึ่งอย่างเงี้ย
ลิงลิงต้องกินกล้วยไม่ใช่ครับ
แต่หนูกินข้าวได้กินทุกอย่างกินพี่ก็ได้นะ มาม่ามาซ่องรกเหรอ
ไม่ไม่เดี๋ยวจอดไว้นู่นเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวให้ช่างซ่อมทิ้งไว้ ช่างครับ
บี จี อุ้มโอเวอร์
มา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 
ขอบคุณครับเดี๋ยวลงมาจ่ายนะครับ
ป้ามาดุมมา
จ่ายเลยก็ได้เลขอะไรครับ
เกลนั่นแหละ
สองห้าครับแปดร้อยบาท
ฮัลโหลนมผงครับ
ไม่
ไม่ใช่หรอขอโทษทีครับ คือนมผงเขาจะซื้อ Prisoner ครับ คุณจะซื้อหรือเปล่าครับอัคควีน
ไอ้หรอต้องบอกพี่ชมไรนี้
คุณดูคุณดูในตัวผมได้นะฮะ ให้โอกาสดูในตัวอ่าดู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 เนี่ย
แล้วก็อยากจะทิ้งเลย
ดูอะไร
ใบเนี้ยครับ ใบเนี้ยเขาจะซื้อใบเนี้ยครับ เนี่ยลอง
ไม่ ลงลงตรงนี้มันได้หรอ
ได้ครับผมให้ครับ
ป๊าม้าขายเท่าไหร่อะม้า
อ่าลองดูครับลองดูครับเขาเขาจะซื้อใบเนี้ยครับลอง
ไอโบไอโบมาดู
เอาควีนจะสู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ใช้การ์ดเก่งเนาะ
ก็เกมการ์ดอะครับ มีให้ใช้ก็ใช้ได้ครับถ้าถ้าไม่เอาผมไปขายแล้วนะครับ ราคาดีด้วย
ราคาเท่าไหร่อะม้า
ไม่บอกไป
เอาเผื่อเขาจะซื้อไง
รีบโทรมานะครับ
ป๊าม้าหนุ่มผงจะซื้อจริงเหรอนั่นน่ะหรือว่าไปแหย่เขาเล่น
อยู่เฉยๆแล้วดูวิธีการขายการ์ด อุ๊ยอุ๊ยเอาควีนป่ะครับเอาควีนหรือเปล่าใช่ไหม
ครับสวัสดีค่ะ
อ๋อพอดี
ใช่ค่ะไม่ใช่
พอดีเนี่ยลองลองค้นตัวผมเนี่ยผมให้ค้นนะพอดีเอาควีนเขาจะซื้อการ์ดเนี้ยครับนมผงจะเอาไหมไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เนี่ยเนี่ย Prisoner เนี่ยครับ
มันคือการ์ดอะไรอะคะพออธิบายได้ไหมคะ
Prisoner ครับหยุดตีอะครับ การ์ดหยุดตีอะครับ
แล้ว ignore นี่มันใช้อะไรได้บ้างอะคะ
อ่าใช้ปัดทุกการ์ดครับ ไม่มีหรอครับ ต้องรอเดือนหน้าเนาะไม่เอาหรอครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ไอเวอร์
เกลไอเกลมันไปจีบหนุ่มที่วัดโซนตอนประมูลเหล็ก
จีนะแค่ทำความรู้จักนะดู
มันบอกว่าอ้าวพี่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 บอกเกลว่าพี่บอกเกลว่าอ้าวพี่บอกไอเลียวนะเกลก็บอกว่าใกล้พี่เลียวไม่รู้ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรพูดเฮียไม่ได้ยินเฮียปิดไปทำไม
ขโมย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 ลูกหนีแล้ว
ไปดอกเปล่า
ไม่ไม่ได้เล่นครับพี่
หนูหนูไปด้วย
จะ เออจะไปก็ไปมาขึ้นมา
ป๊าม้าดูพี่เดียวดิแบบดุ้มหนูด้วยอ่ะ
มึงจะไปไหมเลียว
ไปครับพี่
นี่นี่มึงเป็นศพไอ้สัตว์มานี่มานี่
ป๊าม้าเดี๋ยวที่นั่งก็มีพี่
ต้องมาเอออะ
โอ้นั่งก็ยอมให้เขาแทงนะ
ทำไมไอ้เกียวทำไมไม่ได้ ห้ามมาแบบมีชีวิต ถ้าจะไปกูไปเป็นศพ
ได้ได้ครับ แล้ววันที่ไปเดทก็ไปเป็นศพได้ไหมพี่
ไอเดนไหนมึงเฮีย
ที่ที่เธอเคยขอไว้ครับพี่ตอนนั้น
อ๋อไปเป็นศพเหมือนกัน
เอาแล้วคุยยังไงอะถ้าสลบ
คุยได้ก็อนุญาตให้พูดไงฮัลโหลฮัลโหลครับ